สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดตัวด้วยแม่แตงโมค่ะ เป็นแม่ม้าของฟาร์มเราเองนะคะ สไตล์ใส่ถุงเท้าขาวค่ะ มีด่างตรง ตรงบ่าเขานะคะ และดูลูกเขาเป็นตัวเมียค่ะ ชื่อน้องทรีค่ะ น้องสามนะคะ ยังไม่มีใครจองค่ะ เป็นเด็กผู้หญิงค่ะ ใส่ถุงเท้าขาวเช่นกัน และตรงบ่าเขานะคะ ก็มีแต้มขาวๆนะคะ ขอดูหน้าหน่อย น้องทรี น้องทรี ขอดูหน้าหน่อย ชอบสนใจยังไง จับจองได้นะคะ ที่ซันฟาร์มจ้า ใช่ไหมแม่แตงโม แม่แตงโมน้องทีน่ามาแล้ว เป็นสีน้ำตาลนะคะ สิ้นปีถึงมารับได้นะ ฮัลโหล นี่คือน้องทีของเรา ส่วนตัวนี้ชื่อน้องห้าดาวค่ะ เป็นตัวผู้หางขาวนะ น่ารักเชียว ใส่ถุงเท้าขาวด้วย ดูจากด้านหลังมาด้านหน้านะ หางขาวค่ะ ใส่ถุงเท้าขาวค่ะ เป็นม้าด่างนะ ยังติดนมแม่อยู่ค่ะ สิ้นปีถึงจะพาย้ายบ้านได้นะ แม่เขาชื่อแม่แอมค่ะ เป็นม้าไทยสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซน แม่ของแม่เอ็มเป็นม้าขาวจั๊วนะคะ ทับกับพ่อดำ ลูกออกมาก็สี ตอนแรกก็สีดำ แต่ตอนนี้กำลังจะถอดขาวค่ะ เป็นม้าไทยนะ แต่สไตล์เหมือนม้าอาราเบียเลย เลี้ยงไปเลี้ยงมาจะถอดขาวซะงั้น ใช่ไหมแอม แอมเป็นม้าเชื่องนะ ไม่ดุค่ะ ส่วนลูกก็น่ารักน่ารัก ใช่ไหมจ้าน้องแอมจ๋า กินหญ้า ส่วนตัวนี้ชื่อแม่แตงโมค่ะ ตาบอดข้างหนึ่งนะ แต่ว่าเป็นม้าในฟาร์มของเราเป็นแม่ม้าค่ะ ม้าไทยด่างขาวนะคะ ไม่ใช่ม้าไทยด่างค่ะ อันนี้คุณลูกเขา ชื่อน้องสี่ เป็นสไตล์ม้าไทย ตัวสีน้ำตาลทั้งตัว แต่ตรงหัวเขาตรงหน้าผากเขามีสตาร์ ตัวเมียค่ะ สิ้นปีย้ายบ้านได้เช่นกัน ทำไมกินฟางแล้วล่ะลูก หนู ถึงเวลาแล้วเหรอ หนูยังติดนมแม่อยู่เลยไม่ใช่เหรอ ฮะ ฮะ น้อง น้องโฟมด ชื่อน้องโฟนะคะ ตัวนี้ตัวที่สี่ค่ะ หางดำอ่ะหางสีน้ำตาลเข้มนะคะ ส่วนตัวนี้ชื่อวุ้นเส้นเป็นแม่ม้าของเราค่ะ ขาวดำใส่ถุงเท้าขาวค่ะ ท้องอยู่ ตามที่จดเนี่ยจะต้องคลอดลูกเดือนนี้นะคะ แต่เลยกำหนดมาแล้ว ไม่รู้ว่าตอนนั้นที่ทับอะสำเร็จหรือเปล่า ตอนนี้ก็ยังไม่ออกอยู่ดีนะคะ แต่ดูก็ตุยตุยน่าจะท้องอยู่ ออกลูกสวยๆให้พี่กีนะ ได้ไหม ส่วนด้านหลังชื่อห้าห่วง ห้าห่วงเป็นม้าตัวเล็กของเรา ก่อนหน้านี้เชื่องไม่ได้จับนิดนึงเว้ยบรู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 แม่เขาชื่อแม่เมียดค่ะ ห้าห่วงเป็นผู้หญิงอายุหนึ่งปีแล้ว ใครชอบสนใจยังไงมาปันไปได้นะคะ เป็นม้าไทยตัวเล็กๆนะ ใช่ไหมห้าห่วง สวัสดีค่ะ รีวิว ม้าชื่อห้าห่วงค่ะ อายุหนึ่งปี เป็นม้าตัวเมีย น่ารัก เป็นม้าไทยนะ สูงน่าจะไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเซน ตอนนี้อายุหนึ่งขวบค่ะ ม้าจะสูงได้ถึงอายุสามปีนะคะ ใครเอาไปเลี้ยงก็เอาไปวิ่งเยอะๆหน่อยนะคะ ก็น่าจะสูงได้อีก เพราะว่าเขายังเตี้ยกว่าคุณแม่เขา แม่เขาอยู่ข้างๆค่ะ ชื่อแม่เมียดนะคะ เป็นม้าใจดีของเรา ใช่ไหมแม่เมียด แม่เมียด แม่เมียดก็เป็นม้าแก่และอายุสิบสองปีและออกลูกให้เราทุกปีเลย ใช่ไหมห้าห่วง ห้าห่วงไม่กินนมแล้วลูก หนูอายุหนึ่งปีแล้วนะลูก รู้ไหมคะ ห้าห่วง แม่เมียด เดี๋ยวให้พี่ไหวมาเติมน้ำให้นะม้าเป็นสัตว์ที่ยืนตลอดทั้งวัน และจะใช้เวลานอนประมาณวันละประมาณสามชั่วโมงค่ะ ไม่ว่าจะยืนหลับหรือนอนหลับนะคะ ม้าจะนอนในที่ที่รู้สึกว่าปลอดภัย เพราะม้าเป็นสัตว์ที่โดนล่าค่ะ ถึงแม้จะเป็นสัตว์ที่เลี้ยงในฟาร์มแล้วก็แล้วแต่นะคะ มันก็จะเลือกที่จะนอนค่ะ ก็เอาที่สบายใจเลยลูก ตัวนี้ชื่อวันดีค่ะ เกิดมกราคมปีสองพันยี่สิบสามค่ะ เป็นตัวเมียน่ารักจริงๆ ฮู้ฮู้ขาวเกือบทั้งตัวนะคะ มีสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่เป็นสีน้ำตาลค่ะ เป็นม้าด่างค่ะ ม้าพันธุ์ไทย อันนี้คือคุณแม่เขา บ่นเลยลูก ถ่ายลูกสาวหน่อยแหม ทำบ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คุณแม่เขาอันนี้คุณลูกเขา ม้าด่างตัวหน้าชื่อชายสี่ค่ะ อายุหนึ่งปีค่ะ เป็นม้าตัวผู้ น่าจะกำลังยืนหลับอยู่ ยืนใกล้ๆแม่ของมัน ยืนหลับอยู่เปล่าชายสี่ ชายสี่มานี่สิลูก ชาย ชาย ชายสี่ ชายสี่ ชายครับ ชายมานี่หน่อยครับ ชายครับ ชาย ชายสี่ สวัสดีครับ ผมชื่อชายสี่นะครับ เป็นม้าด่างอายุหนึ่งขวบครับ อยู่ในซันฟาร์มครับ ผมไม่ดื้อนะครับ ผมเป็นม้าใจดี ใช่ไหม มีตาคมคม ใช่ไหมชายชี เงียบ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  ชายชีเงียบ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 คึบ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  เงียบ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  เงียบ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 ชายสี่หุ้ย ผมชื่อชายสีครับ ผมตัวชื้นนิดนึงเมื่อกี้ฝนตกใหญ่เลยที่ราชบุรี ผมเป็นม้าเชื่องนะครับฮู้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 ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม ม้าตาหวานหวานเป็นไงล่ะ เขียนอาเชโดด้วย ผมเป็นม้าด่างนะครับ ใส่ถุงเท้าขาวครับ นะครับ ลองซอกเลยครับ ลองครับ ทั้งสี่ขาเลยครับ ตัวด่างๆครับ เชื่องครับ เป็นม้าไทยครับ ใช่ไหมครับม้าชายชี ชายสีมีเพื่อนด้วย ชื่อห้าห่วง อยู่นี่ไงห้าห่วง แต่ห้าห่วงเป็นตัวเมียนะ ใส่ถุงเท้าขาวค่ะ นะคะ ใช่ไหมห้าห่วง สวัสดีค่ะ หนูชื่อห้าห่วงค่ะ อายุหนึ่งปีแล้ว ลูกแม่เมียด หนูอยู่ในซันฟาร์ม เป็นเด็กดื้อนิดนึง ใช่ไหมห้าห่วง ตอนแรกจะเป็นม้าแคะแล้ว แต่เนี่ยกลายเป็นม้าธรรมดาแล้ว ไม่แคะแล้ว สูงประมาณหนึ่งร้อยสิบเซนแล้วค่ะ ม้าไทยนะคะ ส่วนตัวนี้ชาชี ห้าห่วง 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 คนนี้ชื่อชายสี่อายุหนึ่งขวบ ใครๆก็บอกว่าพี่กิเลี้ยงม้าผอม นี่เรียกว่าผอมใช่ไหม แล้วอย่างไหนเรียกว่าอ้วนล่ะ ช่วยบอกกันหน่อยสิ อย่างไหนเรียกว่าอ้วน อย่างนี้เรียกว่าผอม อย่างนี้ก็เรียกว่าผอมใช่ไหม มีคนขาย ขาย ขายยาวิตามินให้ม้าบอกว่าม้าพี่ขนไม่มันนะ เขามาดูตอนไหนว่าไม่มันอะฮะ ดูตอนไหน ช่วยบอกหน่อยสิ โอ้ใช่ไหมใช่สิ ใช่สิ ใช่ไหมจ้าชายชีฮู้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  จูฮู้ กิเลี้ยงม้าผอมหรอ เลี้ยงม้าผอมหรอ อย่างเงี้ยเรียกว่าผอมนะ ชายสีต้องกินเยอะๆนะลูก